สวัสดีนะครับร้าน JP'SPEC Racing Shop นะครับ วันนี้ Suzuki ป้ายแดงมาเลยนะครับออกจากศูนย์ปุ๊บก็ขับมานี่เลยนะครับ วิ่งมา30โลนะครับ30กว่าโลเท่านั้นเองลูกค้าติดเป็น60บานหน้านะครับบานหน้า60รอบคันเป็น80นะครับตอนนี้ยังไม่ได้ติดนะติดไปบางบานนะครับ นี่บานนี้ติดไปแล้วนะครับ 80% แล้วก็บานหลังนะครับ 80% นะครับ นี่นะครับ มาเดี๋ยวรอชมตอนเสร็จนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ สนใจทักทายมาครับผม งานโชว์รูมก็รับนะครับ กี่พันคันก็รับนะครับ ทักทายมาได้ครับ เสร็จแล้วนะครับซูซูกิคันนี้นะครับ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็น80รอบคันบานหน้า60นะครับแล้วก็ติดตั้งกล้องด้วยนะครับกล้องหน้ารถพร้อม ถอยปุ๊บก็จะเป็นกล้องถอยนะครับนี่กล้องหน้ารถนะครับ นี่ครับ กล้องหน้ารถก็มีราคาตั้งแต่ 1,290 บาทขึ้นไปนะครับ สนใจก็ทักทายกันขึ้นมานะครับ นี่นะครับกล้องถอย จวนใส่เกียร์ถอยผมหน่อยดิ นะเราจะพาไปชมเวลากล้องถอยจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือบันทึกด้วยแล้วก็ ถอยด้วยคันนี้เอาละ ใส่ถอยปุ๊บนี่ครับ ไฟกล้องมันจะติดนะครับแล้วก็จะเป็นกล้องถอยไปในตัวนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู นี่นะครับก็เป็นกล้องถอยนะครับ ใครสนใจก็ทักทายมาเดี๋ยวลองไหนทำโหมดธรรมดาหน่อยครับพี่ นี่ก็เป็นกล้องบันทึกนะครับ บันทึกหน้าหลังนะครับ โอเคใครสนใจทักทายมานะครับ มีฟรีพ่นฆ่าเชื้อด้วยนะครับนี่กำลังพ่นฆ่าเชื้อแล้วนะครับ นะครับใครสนใจทักทายมาครับผม 0832397651 ครับผม